ระยะนี้ไม่พลาด เนี่ยโอ้โห โหดปะล่าทีเดียวจอดแน่ๆสามหัวงง <laughs> เอาละถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับส่วนน้องคนไหน ก่อนอื่นก็ขอกล่าวกราบสวัสดีน้องๆที่เคารพรักทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับพี่การนะครับในเกม Ark Mobile วันนี้นะครับพี่ก็จะพาน้องๆนะครับมาพบกับไดโนเสาร์สายพันธุ์ใหม่นะครับนั่นก็คือเจ้าตั๊กแตนสุดหล่อสุดเท่ตัวนี้นั่นเองเป็นไงดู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  <laughs> ดูทำหน้า <laughs> บอกเลยนะครับว่าเป็นหนึ่งตัวนะครับที่บอกเลยว่าโคตรเท่เลยนะครับสำหรับเจ้าตั๊กแตนตัวนี้นะมาดูนะครับความโหดของมันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวพี่จะให้น้องๆได้รับชมกันเลยนะครับน้องๆมาดูกันเลยนะครับว่ามันจะโหดแค่ไหนนะครับดูทำหัวดูทำหัวดุกดิก <laughs> มาก็สำหรับท่าโจมตีของเขานะครับก็จะมี2ท่านะครับนั่นคือท่าที่1คือเป็นท่านี้เลยใช้แขนของตัวเองนะครับในการฟันเนาะแล้วก็ เป็นท่ากระโดดนะครับท่านี้ นี่โคตรแรงทีเดียวร่วง เป็นไงเล่าแล้วก็สับแล้วก็สับแล้วก็สับแล้วก็โดดใส่ ปัง โอ้โหบักไปแล้ว <laughs> บัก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 อากาศเอ้ยเอ้ยโอ้บัก บักก็โจมตีได้นี่แน่นี่แน่นี่แน่อือหืออือหือบักอากาศอือหืออือหืออือหือเรียบร้อย คือ skill หลักของเขานะครับนั่นคือถ้าโดด นี่แล้วก็ฟันชึบชึบชึบ ชึบชึบ ชึบโอ้โหแรงมาก damage นี่ damage ธรรมดานะครับตีที200น้อง เป็นไงเล่ากระโดดแล้วก็ฟันเป็นไงตาย <laughs> โคตรโหดอ๋อแล้วก็จุดสำคัญนะครับของเจ้าตั๊กแตนตัวนี้นะครับเราสามารถใส่นะครับ มือให้เขาได้ด้วยนะโอเคเดี๋ยวพี่เป่าให้เขาอยู่กันแป๊บหนึ่งอ๋อติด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 แกอย่าเดินมาใกล้ฉันเกินไปดิโอเคปรับก่อนนี่นะครับเดี๋ยวพี่ให้ดูนะเราสามารถใส่นี่ให้เขาได้ด้วยนี่ถุงมือ ธรรมดาซะที่ไหนโคตรตึง <laughs> แต่มันมีอีกเยอะเลยนะครับ skin ที่แบบอยู่ในช่องที่ยังไม่ได้อัปเดตเนาะบอกเลยนะครับเดี๋ยวถ้าใส่อาวุธได้จะโหดกว่านี้น้องๆเพราะว่าใน PC นะมาใส่อาวุธได้นั่นเองผมบอกเลยแค่นี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับไปเราไป test กันดีกว่าก็หลักๆนะครับฟาร์มอะไรได้บ้างเดี๋ยวเช็คหน่อย ชึบอะชึบอะชึบ ฟาร์มไม้ไม่ได้หรอ ฟาร์มไม่ได้หรอเป็นสัตว์กินเนื้ออ๋อนี่ฟาร์มไม่ได้นะครับฟาร์ม test ฟาร์มอะไรไม่ได้นะครับใช้โจมตีได้อย่างเดียวนะมา test กันน้องๆโชว์ความโหดให้โลกเห็นหน่อย1 2 3โอ้โห กระโดดโคตรสูง มาดิ นี่แน่ โดดเหาะแล้วฟันเหาะแล้วฟันฟันกลางอากาศ ตอนนี้มันน่าจะยังบินอยู่นะมันเลยลอยอยู่บนฟ้านะพี่ว่านะ โหดโหดนี่บินตบบินตบบินตบลงพื้นหน่อยลงพื้นลงพื้น <laughs> ลงได้แล้ว โอ้โหคือถ้ามันยกมือแบบนี้นี่คือมันบินอยู่นะครับน้องๆนี่ไง โอเคต้องสไลด์แบบรัวๆนะหมายถึงแบบสไลด์ไปข้างหน้านะครับ นี่นะ นี่นะ แรงมากท่านี้ พี่รู้วิธีลงแล้วแหมทีแรกลงไม่เป็นอ๋อเวลาเราจะลงนะครับเวลาเขาบินลอยอยู่เราต้องกดสไลด์รัวๆนะเขาก็จะตกลงพื้นเองนะครับว้าวมันไม่ธรรมดาจริงๆนะครับสำหรับเจ้าตั๊กแตนตัวนี้ดูปัง ปังนี่ไง กระโดด นี่อ่ะ อีกทีหนึ่ง อีกทีหนึ่ง ตบก่อนตบก่อน ตบก่อนแล้วก็โดดใส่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 โดดเลยลูกโดดสิโดดสิ โอ้โหติดคูลดาวไงเนี่ย <laughs> บินอยู่กลางอากาศไม่ยอมลงพื้นด้วยโอ้โหไอ้นี่เลือดอย่างเยอะมาดิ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 มาเหอะมาเหอะมาเหอะสับซ้ายสับขวาสับซ้ายสับขวาสับขวาสับซ้ายสับขวาสับซ้ายสับขวาเรียบร้อย กระโดดไปอีกหนึ่งที ฟูไปลูกไปไปไป ไปดิ ฟิว จุบนี่ มันต้องกระโดดซ้ำน้อง จังหวะที่เขาบินนะแหม พอเวลาบินแล้วไม่ค่อยจะลงพื้นด้วยนะ โอเค เล็งเป้าหมายโดดใส่ นี่ไง ตบ ตบ โดดใส่นี่อ่ะ นี่อ่ะตะคุบ ตบ ตบตบ ตบตบ ตะคุบ ตบตบ อ้าว ตายแล้วนี่ว่าเอาเจ้าเสือกระโดด นี่อ่ะ หายไป600อ่ะโคตรแรงอ่ะถ้ากระโดดใส่อ่ะท่านผู้ชม เอา นึกว่าจะลอยอยู่บนนี่พี่จะเล็ง ดู กาอากาศนี่อ่ะล่วง โคตรโหดอย่างงี้เล่าเฮ้ยโหดจริง โอ้ my god เดี๋ยวโอ้โหของเต็มตัวเลย มีอะไรบ้างเนี่ย มีสี มี kibble ด้วย โหของเต็มตัวเลยน้องๆเดี๋ยวเอาทิ้งก่อนหนักเกิน <laughs> เฮ้ยฟาร์มหนังโคตรเยอะเลยโอเคเดี๋ยวพี่ทิ้งก่อน แหมเยอะเกิน เอาละมา เดี๋ยวพี่เบื่อแล้วตัวกับพื้นเดี๋ยวพี่จะไปหากระโดดใส่ตัวที่มันบินได้เจ้าเจน อาเจนก็ไม่มีจัดการเจ้าคาโน่โชว์สักทีหนึ่ง ระยะนี้ไม่พลาดไปลูก เนี่ยกระโดดเลย <laughs> นี่ โอ้โหบินอีกแล้ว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 โอ้โห3 รุม 1 3 รุม 1ก็ไม่หวั่นนี่เนี่ยไม่หวั่นไม่หวั่นแม้ตะวันมามากนี่เนี่ยสับซ้ายสับขวากระโดดใส่ไปสิลูก นี่อ่ะ <laughs> เป็นไงเล่า กระโดดใส่ไปสิลูกนี่อ่ะตายไปดิ กระโดดใส่ไปหนึ่งทีลูก อีกหนึ่งดอกโอ้ยตายแล้วน้องมันบินอยู่เดี๋ยวขอลงหน่อย ลงหน่อยลูกลงเร็ว <laughs> ลงเร็ว ลงดิลงลงโอ้โหบินอย่างเดียว โอ้โหน้องมันบินใหญ่เลยว่ะ ลงเหอะได้โปรด สักครู่นะครับน้องๆลงลงลง ลงลง <laughs> มันไม่ลงอ่ะทำไงดี ชิปเพลงแล้วท่านผู้ชม ลงแล้วโอ้โหกว่าจะลง <laughs> แม่บินค้างอยู่บนอากาศ มีตัวอะไรให้กระโดดใส่ไหม คือบอกเลยนะครับน้องๆมันเป็นตัวที่โคตรเท่เลยนะบอกเลยว่าเป็นตัวที่เท่มากๆเลยนะครับสำหรับเจ้าตั๊กแตนนะแล้วสียังสวยดูปีกดูปีกดูปีก ดูความเงาของปีก อย่างหล่อเลยอะน้องเป็น คือน้องหล่อมากอันจริง หล่อมากท่านผู้ชม ดู1 2 3เดี๋ยวเช็คมุมกล้องก่อนเดี๋ยวดูเดี๋ยวพี่จะโดดโชว์ท่านผู้ชมหาก่อนนี่ ดูนะ ระยะนี้ไม่พลาด เนี่ยโอ้โห โหดปะล่าทีเดียวจอดแน่ๆสามหัวงง <laughs> โคตรโหด อีกตัว โอ้ยตัวนี้อึดว่ะ โอ้โหไม่อึดได้ไงเลือด 3,000 ล่วงไหม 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 ล่วงล่วงดิ เอายังไม่ล่วงเหรอ โอ้ยมันตีหลังพี่แล้ว ปับปับล่วงพี่เนี่ยไม่ลงอีกแล้ว นี่มันต้องโดดซ้ำแบบนี้ชั่วนี่ เอาละครับก็พอหอมปากหอมคอแล้วนะครับกับเจ้าตั๊กแตนตัวนี้นะก็เอาเป็นว่า EP นี้พี่ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับน้องๆเดี๋ยว EP หน้านะครับพี่จะเอาตัวอะไรใหม่ๆมาอัปเดตแล้วก็มาโชว์ความโหดให้กับน้องๆดูโอเคครับ EP นี้ก็เรียกน้ำย่อยแบบเล็กๆน้อยๆแล้วมาเจอกันนะครับน้องรักของพี่เอาละถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับส่วนน้องคนไหนที่สนใจอยากจะเข้ามาเล่นเซิร์ฟเวอร์เดียวกับพี่ก็สามารถทัก Facebook พี่มาได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่จะ เข้าไปรับน้องเองโอเคครับ EP นี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับน้องๆแล้วเจอกันนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับเดี๋ยวกระโดดโชว์หนึ่งที เอาใส่ตัวอะไรก่อนจากกัน แมงปอง ไม่ถึงติดต้นไม้ แตก <laughs> ขอไปเล่นต่อมัน